ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
สลับไปบ้างที่สงขลา
ค่ะ
สงขลาเนี่ยจริงๆมันเป็น มันเป็นพื้นที่เดือดเดือดนะ
อืม
ใช่ไหมอ่า เพราะว่าในประชาธิปัตย์เองก็ ตอนนี้ก็แตกออกมาแล้ว คุณเดชอิศก็เว้นวรรคแล้วใช่ไหมอ่า แล้วกล้าทำก็จะไปปักหลัก นะปรากฏว่ากล้าทำเองก็มีประเด็นถูกไหมในเรื่องสส
ค่ะ อ่า
ใช่ไหมอ่า เรื่องสสที่ถูกยึดทรัพย์อ่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมอ่าและในประชาธิปัตย์เองก็ก็เดือด
อืม
ถูกไหมอ่านะฮะ อ่าปรากฏว่านิดาโพก็ไปถาม คือสงขลานี่เป็นที่หนึ่งแหละนะฮะที่ต้องต้องจับตาแหละเพราะว่าปัจจัยภายในมันโอ้โหมัน สารพัดเลยนะฮะอ่าเรียกว่าจังหวัดผมนครเนี่ยนะมันก็ ดุเดือดแล้วนะสงขลานี่ยิ่งกว่า นะเออ
อ่า
แต่ปรากฏว่า นิดาโพก็ไปถามปรากฏว่าเฉพาะคนสงขลานะ บุคคลที่สงขลาจะสนับสนุนให้เป็นนายกนะมีป่ะมีป่ะมายังอ่านี่นี่อ่า
นี่
โอ้โหนะฮะวันนี้คุณอภิสิทธิ์ยิ้มแฉ่งเลย นะฮะ สี่สิบจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
อภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
จะเกือบครึ่งแล้ว
เนี่ยยี่
ครึ่งหนึ่งอ่ะ
ยี่สิบสี่ จุดหนึ่งแปดหาคนที่เหมาะสมไม่ได้เห็นไหม
อ่า
คุณจำได้ไหม
ค่ะ
คือถ้าเขาคนใดคนหนึ่งมาเนี่ย ไอ้คะแนนหาคนที่เหมาะสมไม่ได้มันจะตกไป
ใช่ใช่
ถูกไหมไอ้อย่างเงี้ยแสดงว่าคนสงขลาเนี่ยมาอภิสิทธิ์แน่นอน
อืม เขาอ่าเขาโฟกัสไว้แล้วอืม
อ่าใช่ไหมอ่าอนุทินได้ สิบสองจุดห้าหก นะ ณัฐพงษ์ได้ สิบเอ็ดจุดสี่สาม พอๆกับอนุทิน
อืม
นะแล้วก็พลเอกรังสี สองจุดหนึ่ง พลเอกประยุทธ์ซึ่งก็คนก็รู้อยู่แล้วว่าไม่มาแล้วใช่ไหมก็ได้
อืมอืม
หนึ่งจุดเจ็ด ก็แสดงว่ายังมีคนคิดถึง อ่าคุณพิรพันธ์
อืม
หนึ่งจุดสี่หนึ่ง อะไรได้ประมาณนี้นะฮะอ่า อ่ะ ไปดูที่พรรคที่เขาจะเลือก นะฮะท่านผู้ชมนะฮะประชาธิปัตย์
พัก
สี่สิบห้าจุดสี่ห้า ปาร์ตี้ลิสต์เนี่ย
ค่ะ
นะฮะ ยังไม่ตัดสินใจ สิบเก้าจุดสี่เก้า ประชาชน สิบห้าจุดศูนย์เก้า ภูมิใจไทย สิบเอ็ดจุดเก้าศูนย์
อืม
นี่เห็นไหม ก็คล้ายๆกัน
ค่ะ
นะกับคะแนน ส่วนสสแบ่งเขตนะสสเขตประชาธิปัตย์ สี่สิบสี่
อืม
นะยังไม่ได้ตัดสินใจ ยี่สิบสาม ประชาชน สิบสาม ภูมิใจไทย สิบ อีนี่ประชาธิปัตย์เหมาจังหวัด
อืม
นี่นะประชาธิปัตย์เหมาจังหวัดแน่
อ๋อ
ซึ่งแสดงว่าโอ้โหไม่ไม่
สี่สิบขึ้นอ่ะครึ่งหนึ่งอ่ะครึ่งหนึ่งทางนั้นเลย
อืมถ้าภาษาใต้ก็เรียกไม่ใช่น้อยน้อย อืมไม่ใช่น้อยน้อยนี่นะ
<laughs> ถ้าสี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้ชัวร์ครับเพราะว่ามีหลายพรรค
อืม อ่าท่านผู้ชมท่านไหนอยู่สงขลาก็ลอง ความเห็นหน่อยนะครับนะฮะว่ามันเป็นตามที่นิดาโพก็สำรวจจริงไหม
อืม
นะฮะอ่าเขาสำรวจก็หนึ่งร้อย หนึ่งพัน หนึ่งร้อยอะไรหนึ่งพันหกสิบเจ็ดนะตัวอย่างนะ นะสิบแปดปีขึ้นไปใช้แบบสุ่มหลายขั้นตอนอะไรมีระบบวิธีของเขาอะนะความเชื่อมั่นร้อยละเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่ผมเขาการระบุความมั่นใจไว้ขนาดนี้ด้วย
อืม ค่ะ อืมอืม
แหมนะถึงวันนี้เนี่ยนะฮะต้องบอกว่านะมาแรงจริงๆนะ
เออใช่
คุณอภิสิทธิ์มาแรงจริงซึ่งบางคนก็บอกว่าไม่ใช่เฉพาะที่สงขลาเลยนะถ้าแบบเนี้ย มันอาจจะสะท้อนไปถึง ฐานเสียงเดิมตรังเนี่ยผมว่าก็อาจจะมาทรงนี้
อ๋อเออเออเออใช่
ใช่ไหมเพราะนายกชวนยังอยู่
ค่ะ
คือคนไหนที่ยังสตรองอยู่ในพรรคเนี่ย
ค่ะ
ใช่ไหมอ่าก็เรียกแบบ ยังมีบารมียังสตรองอยู่ในพื้นที่ยังสตรองอยู่ในพรรคเนี่ย
อืม
อาจจะมาทรงนี้นะ
อ้าวถ้าถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าตรังมีโอกาสด้วยก็เท่ากับว่าภาคใต้ยังมีอีกหลายจังหวัดนะด็อกเตอร์
ก็ยังมีหลายจังหวัดแต่ทีเนี้ยอย่างอย่างอย่างที่นครเนี่ยมันก็ไม่มีคนที่สตรองไง
อืม
คุณเข้าใจไหมอ่า ถามว่าจะเป็นอ่าชัยชนะเหรอ มันก็มันก็มีมันก็มีคนมาแข่งกันเยอะ
ค่ะ
อ่ากล้าทำตอนนั้นนะก็ก็ไปปักหลักใช่ไหมคุณธรรมนัสเองก็ไปปักหลัก
อืม
ภูมิใจไทยก็เคยไปจิ้มมาได้อ่าอย่างเงี้ยคือก็ต้องมีคนสตรองระดับแบบระดับคุณชวนนะ
อื ม
อ่าระดับภาพลักษณ์
อ่ามีคนสงขลาคนสงขลา
ภาพ คนสงขลาว่าไงครับเออ
คนสงขลาบอกเออคุณคุณเชลซีฟุตบอลเนาะบอกว่า
นะ อืม
ผมคนสงขลาพอแล้วล่ะครับสำหรับสีฟ้าผมไม่ไหวแล้วเลือกอะไรเลือกอะไรเม้นต์มาหน่อยนะคะอยากรู้เออแล้วก็ตัวเลือกพวกนี้เท่ากับมัดมือเจ็ดสิบล้านคนชกผมว่าเลือกหมอเขียวดีกว่าแบบนี้
อ๋อ อ่า อ่าอ่า หมอเขียวหมอเขียวถ้าเลือกหมอเขียวก็ต้องเลือก คุณหมอวรงค์ดิ <laughs> เพราะคุณหมอวรงค์เพิ่งไปเพิ่งไป
เออหมอว่าลง <laughs> สีเขียวด้วย
สีเขียว ที่อะไรนะที่อโศกใช่ไหม
อ่า
ไม่รู้อโศกที่ไหนเดี๋ยวผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ดูรายละเอียดนะคุณคุณหมอวรงค์เพิ่งไปพูดเลย
อ่า
อ่านะฮะอ่ะไม่ผมต้องบอกไงทีนี้น่าสนใจก็คือว่า
อ่า
กรุงเทพน่าจะ มีมาเบียดได้บ้างนะ ด้วยกระด้วยกระแสคุณอภิสิทธิ์เนี่ย
อืม อืมอืม่
นาจะมีมาเบียดได้บ้างนะเออใช่ไหมเออ ในในในคะแนนแบบไม่รู้นะในเขตไหนตัวดีๆอ่ะ
อ่า
ใช่ไหมคือประชาชนเนี่ยมันส่งคนมามันเอาแต่กระแสโซเชียลไง ใช่ไหมมันไม่ได้ส่งแบบและตัวเปรี้ยวๆมันก็ส่วนใหญ่มันก็มี เขาเรียกว่ามีราคีหมดอะ
อ่า
ใช่ไหม <laughs> มีราคีมีปัญหาหมด
เออ อ่า
ใช่ไหมเออ นะฮะมีจุดด่างดำมีจุดด่างพร้อย
อ่าใช่
เออใช่ไหมเออถ้าตัวไหนตัวดีๆจริงๆกับผมว่าอาจจะมีหลุดเข้ามานะของประชาธิปัตย์เที่ยวนี้นะ
อืม
มันฉะนั้นโพลโพลโพลนิด้าเที่ยวนี้มันน่าสนใจ นะฮะเออมันน่าสนใจแต่ผมว่าตอนนี้ประชาธิปัตย์เฮกันแล้วล่ะ
อ่า
ลืมไปว่านะฮะ เนี่ยอยากให้สงขลาเป็นประเทศไทย ถ้าสงขลาเป็นประเทศไทยกับจัดตั้งรัฐบาลเลย
อืม
เออเขาก็บอกแล้วตอนนี้อ่าคุณอ่า
เออ
อนุทินก็ต้องจับกับประชาธิปัตย์ อ่าใช่ไหม ก็ดีจะได้ไม่ต้องไปจับกับ ไม่ต้องแบบ แบบขวยใจกับ กล้าทำไง
อ๋ออ่า
อ่านะอ่านะอะไรว่าไปอ่าแต่นี่อามดำไม้เห็นนะครับว่ากระแสตอนนี้มันมีเรื่องอื่นอ่ะแต่เรื่องที่สองนะ
อืมอืม ค่ะ
อ่าเรื่องที่สามคุณจะไปที่ลุงตู่หรือจะไปที่ไอซ์ก่อน
ลุงตู่ก่อนลุงตู่ก่อน
อ่าเอาไปลุงตู่คุณว่าไปเลย
เนอะไอไอเหลียวเรื่องเรื่องยาวจะได้แบบว่าช่วยกันเล่าเออ
<laughs> แต่ท่านผู้ชมอยากจะเล่าแทนพวกเราหรือเปล่าเรื่องไอซ์เนี่ย เอ
<laughs>
อเรื่องคุณน้ำแข็งเนี่ยนะเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมเล่าแทนพวกเราดีกว่า
เออ
ต้อนรับปีใหม่ด้วยของขวัญที่ใส่ใจ New Year Gift Set Gift Set จาก TSUYOI จัดมาอย่างสวยงามในกล่องของขวัญสุดพรีเมียม พร้อมมอบให้คนพิเศษได้ทันที มีหลากหลายเซต ตอบโจทย์ของทุกท่าน พิเศษ รับเจลล้างหน้า TSUYOI Hydrating Gentle Cleansing Gel อ่อนโยนสุดๆ สารสกัดจากธรรมชาติ เติมเต็มการดูแลผิวในทุกวัน ให้ผิวสะอาด สดชื่น หมดเขต สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า